ร้อนงี้วะ โอ้ยร้อนเว้ย อ้าวน้องมาช่วยพี่ซื้อหน่อยเร็ว เร็ววันนี้ขายไม่ดีเร็วมาซื้อหน่อยน้องจะไปไหนล่ะมานี่ช่วยพี่ซื้อหน่อยเร็วเฮ้ย เฮ้ยทำอะไรวะเฮ้ยหาเรื่องดีกว่าฉีดทำไมเนี่ยต้องมาช่วยซื้อของแล้วไม่งั้นเจอดีกันแน่เลย
ป้าเอาแมสไปใส่
ไม่ใส่อึดอัดรำคาญเว้ยใส่ทำไม ยุคนี้ต้องขายของออนไลน์ละงั้นสร้างเพจเลยแล้วกัน คนถูกใจเต็มเลยเว้ยงั้นต้องสั่งสินค้ามาสต็อกเยอะๆ <laughs> ขายดีแน่ๆงานเนี่ย ทำไมกด cancel น่ะ อุตส่าห์สั่งสินค้ามาสต็อกซะเต็มเลยอ่ะ โอ๊ยตายแล้ว โอ๊ยจะเป็นลมอ่ะ
ยุคนี้ขายของก็ยาก โรคภัยก็เยอะ ออนไลน์ก็ยุ่งยาก ให้เราช่วยคุณสิ Carebeau Express แหล่งช็อปออนไลน์ที่คุณสามารถทำธุรกิจได้ ไม่ต้องสต็อกของ ไม่ต้องส่งสินค้า ไม่ต้องทำการตลาด ไม่ต้องเสียค่าสมัคร ทำงานได้ทุกที่ ถอนเงินได้ทุกเวลา สมัครเป็น VIP เชิญชวน รับผลตอบแทน ได้จริง มั่นใจ
เพราะโอกาสเป็นของทุกคน